เนี่ยแจ้งอยู่เนี่ยวันนั้นมึงก็คุยกับกูแล้วกูก็ขยับมึงก็ไปคุยกับเขาขยับดิ ไม่ขยับ
หนูว่าเกินไปแล้วพี่แบบเนี้ย
ไม่เกินไปหรอกวันนั้นกูหลับอยู่มึงมาปลุกกูไม่เกินไปหรอก
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อวันเสาร์
เสาร์
อ่า วันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยครับว่า ทำไมผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาถึงเกรี้ยวกราด แล้วก็คือเหตุการณ์ตั้งแต่แรกแล้วก็จบเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เอ่อเบื้องต้น นิติอะค่ะเขามาทำป้ายห้ามจอด ตรงบริเวณด้านข้างบ้านซึ่งตรงบริเวณนั้นจะเป็นเอ่อที่กลับรถ
ครับ
ห้ามจอดรถก็มาทำป้ายเอ่อป้ายห้ามจอดอะค่ะ
ครับ
ในระหว่างที่นิติกำลังทำป้ายอยู่เอ่อทางผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านพอผ่านปุ๊บก็เกิดอาการอย่างที่เห็นเลยทันทีเลย เพราะสืบเนื่องมาจากเอ่อเขาได้มีเอ่อ ก่อนหน้านี้เขาถูกร้องเรียนเรื่องการจอดรถที่ห้ามจอดคือที่ตรงนี้แหละค่ะ
อืม
ใช่เพราะมันเป็นจุดห้ามจอดเอาไว้สำหรับกลับรถแล้วเขามาจอดรถ แล้วพอนิติมาทำเอ่อทำป้ายห้ามจอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาซ่อมอะค่ะเหมือนเหมือนจริงๆมันมีป้ายอยู่แล้วอะแล้วเขามาซ่อมอะค่ะ
อือ ๆ ๆ
เขาก็เลยมาเกิดอาการเกรี้ยวกราด
อืม
อย่างที่เห็นเลยแค่นั้นเลย
คือตรงจุดที่นิติมาทำป้ายเนี่ย เป็นจุดที่เขาจอดรถใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ เขาก็เลยไม่พอใจ
ใช่ในในวันที่เขาไปแจ้งจริงๆมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือตอนที่ นิติไปแจ้งเขาที่บ้านอ่ะเขาเหมือนเขาเอ่อเขานอนอยู่อะไรประมาณเนี้ยแล้ว
อืม
แล้วพอเขาตื่นมาเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่นิติบุคคลเลยแล้วก็ไปเกรี้ยวกราดแบบเนี้ยใส่นิติไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม เขา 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 เขาป่วยหรือว่าไงครับ พี่รู้ไหมครับ?
<laughs> วันนั้นที่จะไม่อันเนี้ยไม่ทราบเลยอะค่ะ
ครับ อืม
แต่แต่ดูจาก อันเนี้ยไม่ทราบเลย
ครับ แล้วใน ในหมู่บ้านที่ ที่เกิดเหตุเนี่ย คือมีปัญหาเรื่องที่จอดรถกันบ่อยไหมครับ?
เออพี่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงจุดตรงนั้นมันแค่แบบพี่อยู่ใกล้ตรงเอ่อจุดกลับพอดีอะค่ะ
อืม แต่ว่าคุณพี่ไม่ได้ ไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรกับเขาใช่ไหมครับ?
ไม่เคยมีค่ะไม่เคยมี
อืม แล้วสุดท้ายเนี่ย
แต่บ้านพี่บ้านพี่อยู่อยู่อยู่ตรงจุดนั้น
อ๋อ คุณพี่ก็เลยบันทึกคลิปไว้นะครับ
ใช่พอดีว่าเอ่อน้องน้องนิติคือน่าสงสารมากโดนจนร้องไห้โดนจนแบบ
อืม
คือตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเอ่อ ยังไม่ได้ คือคุณตำรวจก็บอกว่ามันยังไม่เกิดเหตุเนาะ
อืม ๆ ครับ แล้ว แล้วเรื่องนี้จบยังไงครับคุณพี่ จากคลิปอะ
จบโดยที่คุณตำรวจมาค่ะ แล้ว
อืม
อ่าคุณตำรวจบอกว่าให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
อืม
ใช่ แล้วก็เอ่อทางทางผู้ชายคนนี้ก็ เหมือนกับ แสดงอาการ <chuckles> อ่า เขาเรียกอะไรคะ
ไม่พอใจ หรือว่าอ๋อ
เยาะเย้ยค่ะเยาะเย้ยบอกว่าแน่จริงก็เอาหมายมาจับกูดิกูไม่กลัวหรอกกูไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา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 รู้นะคะว่า
เยาะเย้ยอืม อื อ ๆ ๆ ๆ
เขาก็รู้นะคะ ว่าเขาไม่ผิดเพราะเขาไม่ได้ด่าใคร
อืม
เขาไม่ได้ทำร้ายใคร <chuckles> เขาไม่เอ่ยชื่อใคร
อืม ครับ
เขาก็พูดอย่างเงี้ย
อืม แล้วผู้หญิงที่เป็นนิติเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับ?
โอ้หนูพี่ว่าสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่ เพราะว่าพอพอออกไปแล้วเขาน้องร้องไห้แบบใจเสียเลยอะค่ะ
อืม
ล่าสุดได้ข่าวว่าทางครอบครัวน่าจะให้ ให้น่าจะไม่อยากให้ทำงานแล้วด้วยอะค่ะ
อืม ก็คือลาออกจากนิ จาก จากนิติเนี่ยเหรอครับ?
ใช่
อื้อฮือ แล้ว เอ่อ
สภาพจิตใจย่ำแย่มากมากอะคือถึงถึงถึงได้เอ่อได้ออกไปช่วยเดอะเดอะหลังจากนี้ก็คือได้ออกไปช่วยแบบไปเป็นพยานด้วยอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ย อ๋อ อืม แล้วหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขายังโวยวายอะไรอยู่ไหมครับ?
ยังไม่เจอนะคะ อ๋อ หลังจากเกิดเรื่อง ทางพอวันอาทิตย์ ตอนเช้าเออตอนประมาณสายๆหน่อยค่ะ
ครับ
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วคือก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนาะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อือ ๆ
แล้วก็เป็นคลิปถัดไปที่ที่ลงอะค่ะ คือ
อา ๆ ครับ ผมเห็นอยู่
เขามาดักหน้ารถ
อ๋อ อันนั้น
เอ๊ะไม่ไม่ไม่ใช่คำว่าดักสิ
อันนั้นคือคนเดียวกันใช่ไหมครับ?
ไม่ได้ใช้คำว่าดัก คือ คือมันมันมา มันมาเจอกันเนาะตรงหน้ารถอะ
ครับครับ
แล้วก็ทำเป็นรถดับ แล้วก็ทำเป็นเห็นเห็นใช่ไหมคะ
ครับ ๆ เห็นคลิปครับ
นั่นน่ะแหละค่ะ แล้วก็คลิปอันนั้นคือวันวันวันอาทิตย์
อืม
พอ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 พี่เดินออกไป
อ้าว แล้ว แล้ว แล้วเขา แล้วเขามาไม่พอใจอะไรพี่ครับ?
เขารู้ว่าพี่เป็นคนแจ้งค่ะ
อ๋อ คือพี่เป็นคน เป็นคนแจ้งนิติเรื่องที่จอดรถ หรือว่าเป็น เป็นคนถ่ายคลิป อะไรแบบนี้ครับ
เป็นคนแจ้งนิติเรื่องเรื่องเรื่องจอดคือตอน
อืม
ตอนแรกอะนิติอะเขาก็เอ่อรักษาลูกบ้านไว้โดยที่ไม่บอก แต่วันนั้นน่ะ
อืม
คือนิติโดนหนักมากจนพี่ทนเห็นไม่ไหวก็เลยออกไป
อืม
เพื่อที่จะให้แบบเขารู้ว่า เขาก็พูดเยาะเย้ยแหละค่ะ
อืม คือตอนแรกเขายังไม่รู้ว่าพี่เนี่ยเป็นคนร้องเรียนเรื่องที่จอดรถ
ใช่ พอเขารู้ปุ๊บ
อืม
วันอาทิตย์ก็อย่างที่เห็นนะคะ
อืม ก็เลยทำมาเป็นเหมือนแกล้งเป็นรถดับหน้ารถพี่
เห็นใช่ไหมคะเหมือนใช่ไหม
เห็นครับเห็น เห็นครับ ไม่ ตอนแรกผมคิดว่าเหมือนคนละคนกันหรือเปล่า คนเดียวกันหรือเปล่า
คนเดียวกันค่ะ
คนเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเบื้องต้นเนี่ย คือทางตำรวจเขาว่ายังไงนะครับพี่?
ตำรวจก็บอกว่าให้ไปแจ้ง ไปลงบันทึกประจำวันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าข่มขู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางตำรวจก็คือให้ไปไกล่ถ้าจะให้ไปไกล่เกลี่ยก็ให้ไปที่โรงพักคุยกันตรงนี้ไม่จบคือเขาก็ไม่ได้ไปนะคะแต่ทางนิติน่าจะไปจัดแจ้งแจ้ง
แล้ว อ๋อ อืม อืม
ลงบันทึกประจำวันไว้อะค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยที่จอดรถเนี่ยจบยังครับ หรือว่ายังมีการเอามาจอดโดยที่ ห ห้ามจอดอยู่
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ก็คือไม่ได้เอารถมาจอดแล้ว
คือณวันนั้นเขาก็ไม่ได้เอารถมาจอดนะคะแต่คือนิติเขาทำป้ายอยู่เฉยๆเลยอะ
อืม อืม ก็คือเหมือน แล้วปกติเขาจอดไหมครับ?
ปกติเขาจอดค่ะเขา
อืม
จอดแล้วเขาโดนแจ้งไปประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วค่ะเขาก็ยังจอดอยู่
มันคือที่กลับรถใช่ไหมครับ ที่เขาจอด?
ใช่ค่ะ